นี่นะคะ ร้านแม่ศรีนะ นี่ชื่อเต็มๆของเขาก็คือแม่ศรีขวัญนะคะ เป็นคุณย่าคุณยายคุณตาแล้วก็คุณหลานช่วยกันทำนะคะ ส้มตำปู
ถ้าไปพัทยามันจะมีขนมจีนคุณยาย
อร่อยมาก อร่อยมาก ตำปูปลาร้าครกสองคือถูกต้องมาก ไอ้ม่วงๆนี่เขาเรียกว่า เส้นไก่โอบอร่อยมากๆ และนี่คือเมนูแป้งจี่มะพร้าวอ่อนนะคะ เหมือนขนม มันอะมันปิ้งอะ บวกกับบ้าบิ่น อร่อย ส้มตำปูปลาร้าอร่อยมากถึงขั้นจะต้องซื้อกลับไปบ้านเลยทีเดียว